ครับตรงนี้เป็นลานผลิต กล่องนะครับ ก็มี สมาชิกของ ม่อนปูยานะครับ กำลัง ทำกล่อง บริเวณนี้ทำขากล่องนะครับ ใช้วิธี ทางนี้เขาจะใช้เหล็กเส้นนะครับ ก็จะมีแบบ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ายกง่ายนะครับ นี่แหละครับ ผมเห็นบางรังยังไม่เสร็จ แต่เพิ่งมาเข้าแล้วนะครับ แต่อันนี้น่าจะ น่าจะตั้งใจล่อนะครับรังนี้ เขา กระพือปีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามอาจารย์สยามนะครับ ที่ผึ้งกระพือปีกอย่างนี้ คือหมายถึงยังไง ลำไยก็คงจะได้กิน นะครับอันนี้อยู่ใต้ต้นลำไย เดี๋ยวจะพาไปชม การทำกล่องนะครับ นี่เป็นส่วนประกอบที่จะเอามาประกอบ นี่จะเป็นกล่องเก่าๆนะครับที่เก็บมาซ่อมแซม กำลังทำคอนนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> สูตรของม่อนปูยาจะมีสามเส้นนะครับ พี่ๆน้องๆเขากำลัง ประกอบคอนนะครับ
อันนี้เอาไปก็เสียงสองเป่า
รังของอาจารย์สยามก็จะมี
อันนั้นสี่กับอันนี้เป็น
รูปแบบ เป็นรูปแบบ มาตรฐานของ ม่อนปูยาอันนี้วางไว้เฉยๆนะครับกงเอ่อ ผึ้งก็เข้ามา นี่ก็กระพือปีกเช่นเดียวกัน นี่แหละครับพาเข้ามาชมบริเวณที่ทำกล่องนะครับ ถ่ายทำให้ชมด้านหลังเป็นม่อนนะครับม่อนปูยา ก็จะตัดเป็นส่วนประกอบอันนี้น่าจะเป็นคอนนะครับส่วนประกอบของคอน นี่ตู้เก็บเครื่องมือ นี่ก็จะเป็นส่วนฝานะครับ ฝากล่อง นี่ครับ รูปแบบนี่คือรูปแบบของ ม่อนปูยานะครับของอาจารย์สยาม กล่องมาตรฐานของ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของสวนเอ้ยเจ้าของฟาร์มนะว่า ขนาดกี่ลิตร ที่น่าจะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับน่าจะเป็นลูกค้าสั่งมา ซึ่งแตกต่างจากของฟาร์มนะครับ หรือว่าหรือว่าอันเดิมครับกลับหัวหรือเปล่า
นี่อันเดิมครับ อันเดิมแต่ยัง
อันนั้นใช่ไหม อันเดียวกัน
ครับผมแต่ยังไม่ครับยังยังไม่เสร็จครับ จะได้ใส่เอวใส่ฝาอีกครับ
อันนี้หงายท้องเฉยๆ
ครับผม
อ๋ออันเดิมครับยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
ครับผม นึกว่าลูกค้าสั่ง ก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละครับถ้าเสร็จนะครับ
แต่ชุดชุดเมื่อก่อนมันเป็นชุดที่สั่งเป็นชุดเล็กครับชุดแบบนี้เมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนสั่งทำแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มันชุด
ครับ
ชุดใหญ่แล้วครับชุดเล็กไม่มีแล้วครับผม
ชุดใหญ่ ได้กี่ขวดครับเต็มที่เนี่ยกล่องใหญ่นะกล่องปัจจุบันเนี่ย
ต้องถามอาจารย์ดูนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับประมาณสิบสี่สิบห้าขวดนะที่ทำ
เดี๋ยวเรา สิบสี่สิบห้าขวดนะครับ เดี๋ยวถามอาจารย์ดู กำลังประกอบคอนนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บน้ำผึ้งกันนะครับ ลวดต้องเป็นลวดสแตนเลส
ไหลได้เขา